สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นเสาวรสนะคะ ที่ ปลูกเองค่ะ ที่บ้านของ พี่นะคะ แล้วทีนี้อันนี้คือ เก็บไว้นานค่ะ ลืมจะมา ทำหลายวันแล้ว แล้วก็ลืมนะคะ เดี๋ยวจะแงะออกนะคะ แล้วก็ไปปลูกค่ะ อันนี้มันสีเหลืองๆนะคะ แต่เคยผ่ามาแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้นี่เริ่มจะไม่ได้ละ เดี๋ยวจะหั่นอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ถ้วย แล้วก็เราจะเอาไปปลูกค่ะ แล้วเดี๋ยวขึ้นไม่ขึ้นยังไง จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะใช้มีดหั่น แบบนี้นะคะ เข้า ไม่ได้ยากอะไร อ้าหยา แห้งๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว แห้งๆอย่างนี้ จะถ่ายรูปให้ดู โอ้ มันขึ้นราดำๆ มาช่างมัน นั่นแรกนะคะ ก็ไหนเดี๋ยวสีเหลืองเอาไปกินแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปปลูกด้วย ปลูกแยกกระถางแล้วกันนะคะ ดูซิว่าอันไหนจะขึ้นก่อน เนี่ยเนื้อข้างในมันก็ ยังโอเคกินได้นะ เอาไงเดี๋ยวไปปลูกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกินดีกว่า <laughs> ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวกินนะคะ ใส่ไหนดี ช่วยไว้ อันนี้เดี๋ยวจะไปกิน ส่วนอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปปลูก
เสาวรสอันนี้นะคะอาจจะเก็บไว้นานเกินไปนิดนึงนะคะ มันก็เลยแห้งแล้วก็ขึ้นรา มันก็อาจจะใกล้ๆเน่าด้วยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองทั้งลูกสีดำที่ดูขึ้นราอันนี้กับลูกสีแดงนะคะ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาปลูกนะคะ ก็จะปลูกใน กระบะตรงพวกนี้ที่เหลือๆอยู่นะคะ อันนี้จริงๆแล้ว คือปลูกพวก คะน้าค่ะ แล้วก็ถูกหอยกินหมดนะคะ ส่วนอันนี้ก็สตรอเบอรี่ค่ะ น่าจะ ไม่รอดเพราะแดดเผาหรือยังไง หรือรากเน่าเพราะฝนตก ฝนตกหนักค่ะ ก็เลย เดี๋ยวจะ เอาพวกนี้มาลงนะคะ ไหนลงได้แหละ หาวิธีทำกระบะนี้เดี๋ยวใช้อันนี้แล้วกัน
เราก็จะ ตักเม็ดสดๆอันนี้นะคะ ลงไปปลูกเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้าจะให้ได้ผลที่ดีที่สุดนะคะ ก็ควรจะเอาเมล็ดมาค่ะ ล้างก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาเมือกออกนะคะ แต่อันนี้มัน เอาง่ายๆก็คือขี้เกียจด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าตักออกมาแล้วเอาไปล้างนะ มันเยอะอะค่ะ ก็เลย ลองที่จะ ตักทั้งหัวเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้พี่เขาที่เขาปลูกเอง เขาก็บอกว่าเขาก็ใส่ลงไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะคะ ที่เห็นเนี่ยก็คือเม็ดของเสาวรสนะคะ ก็คือเพื่อนๆเอาไปล้างน้ำแล้วก็ถูเอาเมือกออกนะคะ ที่มันติดเมือก ที่มันติดเมล็ดอยู่อะค่ะ แล้วก็ไปตากให้แห้งนะคะ ผึ่งให้แห้ง เสร็จแล้วก็เอามาปลูกค่ะ มันก็อาจจะโตไวแล้วก็ได้ประสิทธิผลที่ดีกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือโรยๆๆๆทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งลืมจริงๆ
เดี๋ยวใช้นี่นะ จะทำมาหลายวันแล้วค่ะ ไม่ได้ทำ มันยังใช้ได้อยู่เปล่าวะ ได้ไม่ได้ก็รู้ นี่นะ ใส่มันทั้งเปลือกเลย นี่ ทิ้งเปลือกไปด้วยเลย นี่ค่ะ ถือว่าครบแล้วแล้วกัน เท่านี้นะ อันนี้เสียดาย เอาไปกินต่อ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ ดูน่าจะอาทิตย์หนึ่ง ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ ดินนี้ก็ฉ่ำน้ำเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะไม่ลดนะ เดี๋ยวค่อยมาดูค่ะว่าเป็นยังไง
หลายวันผ่านไปนะคะ น่าจะเป็นเดือนเลยค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆก็สารภาพว่าลืมไปเลยนะคะ ช่วงแรกก็คอยดูค่ะ แต่พอหลังๆก็มัวไปทำอย่างอื่นนะคะ ก็เลยลืมเสาวรสไปเลยค่ะ ส่วนอีกกระถางหนึ่งอาจจะไม่งอกนะคะ หรือว่างอกแล้วเผลอดึงต้นกล้าทิ้งแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าต้นนี้จริงๆ กระถางนี้จริงๆก็เกือบจะดึงต้นกล้าทิ้งนะคะ เพียงแต่ว่าเอะใจที่เห็นป้ายว่าเสาวรสค่ะ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเราปลูกเสาวรสนี่นา ก็เลยทิ้งเอาไว้ อีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาโตขึ้นมาจนเห็นใบแท้ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นใบของเสาวรสหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าก็คือเสาวรสค่ะ ตอนเขาโตกว่านี้นะคะ ก็คือเสาวรสจริงๆค่ะ ส่วนต้นอื่นๆนะคะ หลังจากนี้ค่ะ ประมาณหลายอาทิตย์เหมือนกัน เขาก็เริ่มที่จะงอกขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอเขามีใบแท้ขึ้นมาสัก 2-3 ใบนะคะ ก็เลยเอารูปต้นอ่อนนะคะ ที่มีใบแท้แล้วเนี่ย ก็เลยไปเทียบเคียงกับ รูปในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าต้นเสาวรสเนี่ยเขาเป็นหน้าตาประมาณไหนใบประมาณไหน ก็เลยเดาว่าน่าจะใช่แหละ ก็เลยรอให้เขาโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นเสาวรสนะคะ น่าจะใช่อ่ะ ปลูกไป10กว่าเมตรนะคะ ขึ้นมาต้นเดียว <laughs> เดี๋ยวรอดูให้มันโตๆกันนะคะ ว่ามันใช่เปล่า อันนี้ค่ะ อันนี้คือต้นเสาวรสที่เราปลูกตอนนั้นนะคะ นี่ ป้าย นะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ โอ้ตายไส้เดือน ไส้เดือน ไส้เดือนนอนจ้ะ นอนตรงนี้เต็มเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเลื้อยๆอย่างนี้นะ เปลี่ยนกระถางหาที่ปลูก
ตอนแรกก็ว่าจะเอากระถางนี้นะคะ ไปลงในกระถางใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แล้วก็กะจะหาที่ปลูก แล้วก็กะจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเลื้อยโตขึ้นมา แล้วก็เอามาบรรจบกันเป็นซุ้มนะ น่ารักน่ารักนะคะ แต่ปรากฏว่าเราไม่มีที่พอที่จะทำแบบนั้นแล้วนะคะ ก็เลยเอาไปลงดินอยู่ตรงหลังบ้านใกล้ๆต้นหอม7ชั้นนะคะ อันนี้เราก็ลืมที่จะถ่ายตอนที่เราเอากระถางอันนี้นะคะ ไปลงดินนะคะ ก็คือตอนที่เราจะเอามาปลูกตอนแรกเนี่ยกะว่าจะแบ่งเป็นครึ่งเนาะ เพื่อที่จะทำเป็น2ซุ้มแล้วเอามาชนกัน แต่คิดไปคิดมาเนี่ย พอมองเข้าไปในกระถางเนี่ยเริ่มจะมีต้นเล็กต้นน้อยนะคะ โตขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวยกทั้งกระถางเนี่ยไปปลูกก่อนเลยละกัน แล้วถ้ามันได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยมาปลูกเพิ่มทีหลังก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ยังมีคลิปที่เราดองเอาไว้อีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะทยอยออกมาทำให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ